บางคนกินแล้วมีเลือดออกมากเหมือนประจำเดือน เป็นประจำเดือนหรือเปล่า บางคนกินเข้าไปเลือดออกนิดเดียว บางคนกินเข้าไปไม่มีเลือดออกเลย ขึ้นอยู่กับสภาวะแล้วก็สภาพของเยื่อบุโพรงมดลูกตอนที่เรากินยาคุมฉุกเฉินเข้าไปด้วยค่ะ กินยาคุมฉุกเฉินแล้วประจำเดือนไม่มา ท้องไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ได้รับคำถามนี้เข้ามาปรึกษาบ่อยมากเลยค่ะ กับการกินยาคุมฉุกเฉินแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ประจำเดือนก็ไม่มา มาไม่ตรงรอบ สาวๆหลายๆคนเป็นกังวลนะคะว่ามีโอกาสท้องไหมคะ แล้วทำไมประจำเดือนมันถึงไม่มา มาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันเข้าไปทำงานยังไงในการป้องกันการตั้งครรภ์ กลไกการทำงานของยาคุมฉุกเฉินในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ มีด้วยกันสามกลไกค่ะ ก็ใช้กลไกเดียวกับยาคุมปกติ ทั้งยากินยาฉีด ทั้งยาฝังนั่นแหละค่ะ ยาคุมฉุกเฉินก็ทำงานแบบเดียวกัน กลไกที่หนึ่งนะคะ ก็คือยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะเข้าไปยับยั้งการตกไข่ค่ะ ทำให้ไม่มีไข่นะคะ ผลิตออกมา อสุจิจึงไม่สามารถไปผสมกับไข่ได้ค่ะกลไกที่สอง ยาคุมฉุกเฉินจะทำให้มูกบริเวณปากมดลูกนะคะ มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้อสุจิที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ยากขึ้น และกลไกที่สามนะคะ ยาคุมฉุกเฉินจะทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ลอกตัวออกมาทำให้ผนังโพรงมดลูกไม่เหมาะสมต่อการฝังตัวของตัวอ่อน ถ้าหากว่าสองกลไกแรกมันไม่ได้ผล อสุจิมันเข้าไปเจอกับไข่จนได้ แล้วก็เกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้น เมื่อมันเดินทางมาที่โพรงมดลูกเพื่อจะฝังตัวนะคะ เจริญเติบโตเป็นทารก แต่ยาคุมฉุกเฉินจะทำให้ผนังโพรงมดลูกนั้นนะคะ มันหลุดลอกตัวออกมา ทำให้ตัวอ่อนไม่สามารถไปฝังตัวที่ผนังโพรงมดลูกเพื่อเจริญเติบโตต่อไปเป็นทารกได้ค่ะจากกลไกที่สามนี้เองค่ะ บางคนนะคะ หลังกินยาคุมฉุกเฉินไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จึงพบว่ามีเลือดออกจากช่องคลอด ซึ่งเลือดนั้นนะคะ อาจจะเป็นประจำเดือนก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ประจำเดือนก็ได้ และปริมาณเลือดที่ออกบางคนก็มีเลือดออกน้อย เพียงแค่เลอะกางเกงในนิดหน่อย เปื้อนผ้าอนามัยนิดเดียว แต่บางคนเนี่ยเลือดออกมากเหมือนเป็นประจำเดือนเลย มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่เรามีประจำเดือนหมดไป ผนังโพรงมดลูกเรามันก็จะฟอร์มตัวด้วยการหนาตัวขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้มันเหมาะกับการที่ตัวอ่อนจะมาฝังตัว แล้วก็เจริญเติบโตไปเป็นทารก พอครบ ยี่สิบแปด วัน เมื่อไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัว มันก็จะลอกตัวหลุดออกมาเป็นประจำเดือน เพราะฉะนั้นบางคนนะคะจึงพบว่าประจำเดือนออกมาเป็นก้อน เป็นลิ่ม เป็นเยื่อนะคะ เพราะมันคือผนังโพรงมดลูกที่หนาตัวที่หลุดลอกออกมา บางคนเนี่ยผนังหนาฟูดีมากเลยนะคะ เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อนมาก เลือดก็จะมีมาก มีลิ่มเลือดมาก บางคนเนี่ยผนังมดลูกบางค่ะ อาจจะเคยได้ยินนะคะว่าผนังมดลูกบาง ไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อน จึงทำให้มีลูกยาก คนที่มีปัญหาผนังมดลูกบางเนี่ยก็จะมีประจำเดือนค่อนข้างน้อยนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องของเราเรื่องยาคุมฉุกเฉิน พอกินยาคุมฉุกเฉินเข้าไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน บางคนเนี่ยก็จะมีเลือดออก เพราะว่ายาคุมฉุกเฉินมันไปทำให้ผนังมดลูกเนี่ยลอกตัวออกมา ป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า วันที่เรากินยาคุมฉุกเฉินเข้าไปเนี่ย มันใกล้กับรอบที่เราจะมีประจำเดือน ปริมาณเลือดที่ออกมันก็จะเหมือนประจำเดือนเลยค่ะ เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นประจำเดือนก็ได้ เพราะว่ามันใกล้รอบที่จะเป็นประจำเดือนอยู่แล้ว ผนังมดลูกมันหนาตัวมากพอแล้ว ครบรอบไซเคิลที่จะมีประจำเดือนแล้ว ผนังมดลูกมันฟูตัวมากแล้ว มันปริมาณเลือดที่ออกมันก็เลยจะมีมาก แต่บางคนเนี่ยกินยาคุมฉุกเฉิน หลังจากที่ประจำเดือนหมดไปไม่นาน เพิ่งเป็นประจำเดือนไปไม่นาน ผนังมดลูกมันเพิ่งฟอร์มตัวได้ไม่นานค่ะ มันก็เลยไม่หนามาก เพราะฉะนั้นเลือดที่ออกมันก็เลยมีปริมาณไม่มาก นี่นะคะ คือสาเหตุที่บางคนกินแล้วมีเลือดออกมากเหมือนประจำเดือน เป็นประจำเดือนหรือเปล่า บางคนกินเข้าไปเลือดออกนิดเดียว บางคนกินเข้าไปไม่มีเลือดออกเลยก็เป็นไปได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาวะแล้วก็สภาพของเยื่อบุโพรงมดลูกตอนที่เรากินยาคุมฉุกเฉินเข้าไปด้วยค่ะ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สาวๆต้องทำความเข้าใจนะคะ ยาคุมฉุกเฉิน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าฉุกเฉิน มันจะไม่เหมือนกับยาคุมที่เราใช้ในกรณีปกติ ยาคุมแบบแผงรายเดือนที่เรากินแบบปกติเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายค่อยๆได้รับปริมาณฮอร์โมนเข้าไปทีละนิดทีละนิด ทำงานทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่กินสม่ำเสมอทุกวันก็สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ แต่ยาคุมฉุกเฉินเราต้องการผลลัพธ์เร็ว เพราะเราพลาดไปมีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นในยาคุมฉุกเฉินนะคะ จะมีฮอร์โมนมากกว่ายาคุมแบบปกติประมาณ สิบ เท่า ยาคุมฉุกเฉินมันจะมีสองแบบนะคะ แบบแผงละหนึ่งเม็ดกับแบบแผงละสองเม็ด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแผงละหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดเนี่ย ทั้งสองแผงเนี่ยจะมีปริมาณฮอร์โมนเท่ากัน มีฮอร์โมนเลโวโนเจสเทลอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม ถ้าเป็นแผงละสองเม็ดจะมีเม็ดละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม รวมกันสองเม็ดก็เป็น หนึ่งจุดห้า ถ้าเป็นหนึ่งเม็ด แผงละหนึ่งเม็ดก็จะมีในหนึ่งเม็ดนั้นก็จะมี หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมไปเลย ยาคุมทั้งสองแบบนะคะ มีปริมาณฮอร์โมนเท่ากัน ประสิทธิภาพไม่แตกต่างกัน เพียงแต่ว่าเขาออกแบบมาแยกเป็นสองเม็ด เพื่อสำหรับคนที่รับฮอร์โมนแรงๆไม่ไหว ก็ต้องแบ่งกินครั้งละครึ่งหนึ่ง ได้รับฮอร์โมนครั้งละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัม กินห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง สอง เม็ดก็ได้ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมเท่ากัน แต่สำหรับคนที่รับความแรงของฮอร์โมนไหวก็กินแบบแผงละ หนึ่ง เม็ด ก็รับฮอร์โมนไปเลยทีเดียว หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม หรือจะซื้อแบบแผงละ สอง เม็ดมากินก็ได้ กินทีเดียว สอง เม็ดเลยก็ได้ค่ะ กินยังไงก็ได้ให้ร่างกายได้รับฮอร์โมน หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัม และด้วยความที่ยาคุมฉุกเฉินมีฮอร์โมนสูงนี่แหละค่ะ มันก็เลยส่งผลกระทบต่อร่างกายนะคะ หลังจากที่เรากินยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว บางคนมีเลือดออกมาก มีเลือดออกน้อย ก็จะพบว่าหลังจากที่เรามีเลือดออกไปนะคะ หลายๆคนเนี่ยเจอกับปัญหาประจำเดือนแปรปรวน ประจำเดือนมาไม่ตรงรอบ นั่นมันเป็นเพราะว่าร่างกายได้รับผลกระทบจากฮอร์โมนที่สูงจากยาคุมฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนที่สูงนี้มันทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน การตกไข่ผิดปกติ การมีประจำเดือนก็ผิดปกติไปด้วยค่ะ และยาคุมฉุกเฉินนะคะ มีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหากว่าใครกินยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีเลือดออกแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ตั้งครรภ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งเดียวที่จะบอกได้ว่าเราตั้งครรภ์หรือเปล่า นั่นก็คือต้องรอดูประจำเดือนรอบถัดไป แต่ถ้าหากว่าใครเจอกับปัญหากินยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว ประจำเดือนมาไม่ตรงรอบ ประจำเดือนไม่มา กังวลเรื่องการตั้งครรภ์ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะบอกได้ว่าเราตั้งครรภ์หรือเปล่า นั่นก็คือการตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสาวๆคนไหนนะคะ กินยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว ประจำเดือนมาไม่ตรงรอบ ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนคลาดเคลื่อนจากวันที่ควรจะมาเกิน เจ็ด วัน ให้ลองตรวจการตั้งครรภ์ดูค่ะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าประจำเดือนควรจะมาวันไหน คาดคะเนไม่ได้ ก็แนะนำให้ตรวจการตั้งครรภ์หลังมีเพศสัมพันธ์ สาม สัปดาห์ค่ะ ผลที่ได้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตั้งครรภ์หรือไม่ค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้นะคะ ในการใช้ยาคุมฉุกเฉินนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ายาคุมฉุกเฉินให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆเท่านั้น อย่าใช้เป็นประจำ เพราะ หนึ่ง ประสิทธิภาพก็ต่ำนะคะ ป้องกันได้เพียง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าจะเทียบกับการคุมกำเนิดวิธีอื่นๆ สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ใน หนึ่ง เดือนห้ามใช้เกิน สอง แผงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงละ หนึ่ง เม็ด หรือแผงละ สอง เม็ดก็ตาม หนึ่ง เดือนห้ามกินเกิน สอง แผง เพราะยาคุมฉุกเฉินมีฮอร์โมนสูงมาก ส่งผลกระทบต่อการทำงานของฮอร์โมนในร่างกาย การตกไข่ การมีประจำเดือน และที่สำคัญยิ่งกินมาก ยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของยาคุมฉุกเฉินลดลง และทำให้เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกสูงขึ้นค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนใช้ยาคุมฉุกเฉินอย่างปลอดภัยและระมัดระวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย